الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد อีกหนึ่งการก่อกวนหนึ่งที่มันเกิดขึ้นจากพวกที่ปฏิเสธการอยู่เบื้องบนของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือการเชื่อว่าหรือความเชื่อที่ว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงอยู่เหนือทุกสิ่งทุกอย่าง ขึ้นไปนะครับก็คือเรื่องของการพยายามเข้ามา สร้างความสงสัยหรือถ้าเป็นไปได้หรือพยายามไปได้เลยนะครับคือพยายาม ปัดตกนะครับพยายามปัดหะดีษของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ถูกรู้จักกันในนามว่าหะดีษญาริยะห์เนี่ยให้มันตกไปจากความสามารถในการเข้ามายืนยันในประเด็นนี้นะครับ ซึ่งสิ่งแรกที่ต้องการจะพูดกับพวกเขาก็คือ สมมุติถ้าหากว่าคุณสามารถที่จะปัดหะดีษบทนี้ตกลงไปได้จริงแล้วเนี่ยแล้วมันมีอะไรเกิดขึ้นครับ มันไม่สามารถที่จะส่งผลทำให้ความเชื่อนี้ถูกทำลายได้หรอกครับเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าความเชื่อที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมรับมาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ถ่ายทอดในประเด็นนี้หรือที่ได้แก่ประเด็นที่เกี่ยวข้องกับการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย ทรงอยู่เหนือทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นไปเนี่ยเป็นความเชื่อที่ ได้รับการยืนยันจาก หลักฐาน มากมายนะครับ ท่านอิบนุกอยยิมนะครับรอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาได้บอกว่าได้รับการยืนยันด้วยกับหลักฐานถึงประมาณ 2,000 หลักฐานเลยด้วยซ้ำมันแปลว่าถ้าหากว่าคุณสามารถปัดหะดีษบทนี้บทหนึ่งตกไปเนี่ยมันจะมีหลักฐานอีกตั้งเป็นพันๆหลักฐานที่ ให้การยืนยันว่าในข้อเท็จจริงตัวนี้ว่าเป็นความจริงที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงเป็นเช่นนั้นและทรง ส่งทูตของพระองค์มาสอนกับเรานะครับ ประเด็นที่สองคือ การพยายามปั่นป่วนเนี่ยถ้าหากว่าอยู่ในทิศทางของพยายามปัดตกหะดีษบทนี้เนี่ยก็ ผมก็มั่นใจว่าแม้แต่คนที่พยายามลุกขึ้นมาปั่นป่วนกับหะดีษบทนี้เนี่ยก็รู้ว่าหะดีษบทนี้ถูกบันทึกไว้ใน ซอฮีฮ์ของท่านอิหม่ามมุสลิมนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยยังมีการบันทึกไว้ ใน หนังสือหะดีษอีกหลายๆเล่มไม่ว่าจะเป็นอัลมุวัตตะของอิหม่ามมาลิก แล้วก็ สุนันอบีดาวูดแล้วก็ มุสนัดของอิหม่ามอะห์มัดนะครับ หะดีษบทนี้นะครับ ก็เมื่อทราบแบบนี้นะครับ ก็คงจะเป็นไปได้ยากที่ ผู้ที่พยายามปั่นป่วนเนี่ยจะลุกขึ้นมา ปัดตกหะดีษบทนี้มิหนำซ้ำหะดีษบทนี้ยังเป็นหะดีษที่บรรดาอะอิมมะห์ซุนนะห์ ทั้งหมด หยิบยกขึ้นมาพูดถึงหยิบยกขึ้นมาใช้ยืนยัน เป็นหลักฐานนะครับ ว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรง อยู่เหนือทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นไปอีกด้วยนะครับ ส่วนถ้าหากว่าการปั่นป่วนตัวนี้จะออกมาในรูปของการพยายาม บิดแล้วก็เปลี่ยนแปลงเนื้อหาที่หะดีษบทนี้ได้ชี้เอาไว้นะครับอย่างเช่นการบอกว่าหะดีษบทนี้เนี่ยเป็นการพยายามโกหกนะครับแล้วก็พูดในเรื่องที่ไม่ใช่ข้อเท็จจริงเพื่อใช้ทดสอบบุคคลที่เข้ารับอิสลามใหม่เท่านั้นนะครับ ก็คำอ้างนี้เนี่ยครับเป็นคำอ้างที่มันแปลกประหลาดมากที่ ผมได้ยินเพื่อผมได้รับฟังเป็นครั้งแรกเนี่ยก็รู้สึกแปลกใจกับคนที่พูดว่าเขาเอาอะไรมาพูดนะครับ คือเขาต้องการจะสื่อว่าศาสนานี้หมายถึงศาสนาอิสลามเนี่ย เป็นศาสนาที่ รวมไว้ด้วยความเชื่อที่มันหลากหลาย ที่แบ่งความเชื่อให้คนกลุ่มหนึ่งเชื่อแบบหนึ่งได้และคนอีกกลุ่มหนึ่งสามารถเชื่ออีกแบบหนึ่งที่มันเป็นตรงกันข้ามกันได้อย่างนั้นแหละครับ หรือเขาต้องการจะพูดในบอกว่าศาสนานี้จริงๆแล้วเป็นศาสนาที่มีหลายศาสนา รวมอยู่ด้วยกันแล้วคุมทับด้วยกับผ้าคลุมกว้างๆที่ถูกให้ชื่อว่าอิสลามแบบนั้นนะครับ หรือเขาต้องการจะบอกว่าจริงๆแล้วอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย อนุญาตให้ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอนผิดๆสอนกับคนให้ข้อมูลกับผู้คนบางกลุ่มบางหมวด ในมุมที่มันตรงไม่ตรงกับข้อเท็จจริง ได้ นะครับ แล้วก็อนุญาตให้ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอนเรื่องที่มันเป็นเรื่องที่ไม่ใช่ ข้อเท็จจริงเกี่ยวกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้หรือที่เรียกว่าการใส่ความอัลลอฮฺนะครับซึ่งแน่นอนว่ามันไม่เป็นแบบนั้นหรอกครับเพราะว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ประกาศไว้เองว่าวะลาตะกอวะละอะลัยนาบะฎัลอะกาวีลอะคัดนามินฮุบินยามีนซุมมะละกะตะนามินฮุลวะตีนนะครับถ้าหากว่าเขาเนี่ยกล่าวความเท็จ นะครับกุความ ใส่เราว่าเราพูดแบบนั้นแบบนี้ทั้งที่เราไม่ได้สั่งให้เขาพูดแบบนั้นหมายถึงท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับ เราก็จะ จับเขามาหรือเอาเขามาด้วยกับมือขวาหรือพระหัตถ์ขวาของพระองค์ และเราจะตัดเส้นชีวิตของเขาทิ้งซะนะครับหมายถึงจะ ให้เขาปลิดชีพเขาเสียนะครับหมายถึงพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคาดโทษท่านรอซูลเอาไว้ถ้าหากว่าท่านเป็น ไปอย่างที่มีพวกที่เคยกล่าวหาท่านไว้ว่าท่านพูดเท็จท่านใส่ความอัลลอฮ์จริง ซึ่งถ้าเขาพยายามจะสื่อสารแบบนี้เนี่ยเท่ากับว่าเขากำลังสอดคล้องหรือเห็นด้วยกับคนที่ใส่ความท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่า ท่านโกหกใส่ความอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา หรือคุณจะเป็นแบบนั้นเหรอครับหรือว่าที่คุณสื่อสารแบบนี้ออกมาเพราะว่าคุณมีฐานคิดแบบนี้อยู่ในตัวหรือครับ ก็จริงๆแล้วเนี่ยข้อมูลตัวนี้เนี่ยนะครับ ที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวไว้ในหะดีษบทนี้ซึ่งเป็นหะดีษซอฮีฮ์นะครับอย่างที่บอกไว้ตอนต้นแล้วว่าเป็นหะดีษที่บันทึกโดยท่านอิหม่ามมุสลิมท่านอิหม่ามอะห์มัดแล้วก็บันทึกไว้โดยท่านอิหม่ามอบีดาวูดแล้วก็ท่านอันนะซาอีด้วยแล้วก็ท่านอิหม่าม มาลิกก็บันทึกเอาไว้ในอัลมุวัตตะด้วยนะครับเป็นหะดีษที่ รายงานโดยท่านมุอาวิยะห์บินฮะกัมนะครับเป็นเจ้าของเรื่อง ถึงแม้ว่าในอัลมุวัตตะเนี่ยจะมีการ กล่าวถึง อิบนฮะกัมใน โดยใช้ชื่อผิดไปว่าเป็นโอมัรนะครับซึ่งแท้จริงที่ถูกต้องแล้วก็คือมุอาวิยะห์บินฮะกัมตามที่นักวิชาการหะดีษได้อธิบายเอาไว้ เนื้อหาของหรือจุดประสงค์ของ เนื้อของหะดีษบทนี้เนี่ยก็คือต้องการจะทดสอบใช่ครับต้องการจะทดสอบทาสผู้หญิงคนนี้ว่าเป็นผู้ศรัทธาหรือเปล่า นะครับ แล้วก็หนึ่งในประเด็นที่ถูกยกขึ้นมาทดสอบซึ่งเป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องกับความเชื่อก็คือการเชื่อว่าพระเจ้าอยู่ที่ไหน นะครับ แล้วก็คำตอบที่ ทาสผู้หญิงคนนี้ตอบท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเกี่ยวกับประเด็นนี้ออกมาก็คือ ตอบด้วยกับคำตอบที่ถูกต้อง ที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเองก็ยืนยันว่าใครที่เชื่อตามนี้ก็เชื่อในสิ่งที่ถูกและถูกตัดสินว่าเป็นผู้ที่ศรัทธานั่นก็คือการบอกว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น ทรงอยู่ สูงส่งขึ้นไปนะครับฟิสสมา ก็ตรงนี้เนี่ยนะครับ ถึงแม้ว่า ทางฝั่งของคนที่พยายามสร้างปัญหา จะพยายามบิด ข้อเท็จจริงตัวนี้ และ เอ็นเข็มของเนื้อหาตัวนี้ว่าจริงๆแล้วต้องการจะทดสอบว่าศรัทธาหรือไม่ศรัทธาเพราะว่าในบางกระแสรายงานที่พูดถึงการทดสอบเนี่ย ใช้คำถามว่าเชื่อไหม ยืนยันเป็นพยานยืนยันไหมว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นผู้ทรง เป็นผู้มีสิทธิ์ในการได้รับการสักการะแต่เพียงผู้เดียวหรือลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ นะครับ ก็ ถึงแม้ว่าจะพยายามเบี่ยงเข็มไปในทิศทางแบบนั้นเนี่ย การเบี่ยงเข็มไปในทิศทางแบบนั้นเนี่ยไม่ได้เอื้อประโยชน์อะไรให้กับเขานะครับ เพราะว่า ข้อมูลที่ถูกที่เขายกขึ้นมาเนี่ยเป็นหนึ่งในหลักความเชื่อที่ถูกใช้ในการ ทดสอบบุคคลที่เป็นมุมินว่าเขาเชื่อตรงไหม ส่วนข้อมูลที่ถูกระบุไว้ในริวายะห์นี้ที่ท่านอิหม่ามมุสลิมได้ให้ไว้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งความเชื่อหนึ่งที่ถูกใช้ในการทดสอบว่าบุคคลที่ ตอบคำถามนี้ ได้ถูกต้องเนี่ย จะถูกนับว่าเป็นผู้ที่มีความศรัทธานะครับดังนั้นแม้ว่าบริบทจะเป็นเรื่องของการทดสอบมันไม่ต่างกันครับเพราะว่าไม่ว่าคุณจะทดสอบหรือคุณจะสอนความเชื่อ การทดสอบและการสอน ความเชื่อนะครับสิ่งที่มันจำเป็นจะต้อง เป็นจุดที่ตรงกันก็คือ ความเชื่อที่ถูกต้องที่ถูกใช้ในการสอนและความเชื่อที่ถูกต้องที่ถูกใช้ในการทดสอบ ไม่มีการแบ่งครับในศาสนานี้ว่าถ้ากดเวลาสอนถึงให้สอนสิ่งที่ถูกต้อง ส่วนเวลาทดสอบให้ทดสอบด้วยกับ การใช้ความเชื่อที่มันผิด มาใช้ทดสอบได้หรือมาใช้ ในการยืนยัน ไปเบื้องต้นได้ไม่มีครับ นะครับไม่ว่าจะเป็นบริบทของการสอน หรือเป็นบริบทของการทดสอบทั้งคู่จำเป็นจะต้อง มีจุดร่วมอยู่ที่การยืนยันในข้อมูลที่เป็นความเชื่อที่ถูกต้องทั้งคู่ ดังนั้น จากหะดีษที่มีการยกขึ้นมาตรงนี้เนี่ยถึงแม้ว่า2ริวายะห์หรือว่า2การใช้คำถามที่มีการเล่าถึงการทดสอบเนี่ยนะครับอันนี้ยังไม่ต้องพูดถึงว่า การใช้คำถามในการทดสอบนี้เป็นเหตุการณ์เดียวกันหรือคนละเหตุการณ์กันนะครับ อย่างไรก็ตามการทดสอบเนี่ยเมื่อมีข้อมูลที่ให้ไว้ว่าคำถามที่ถูกใช้ในการทดสอบทั้งสองครั้งเนี่ยหรือทั้งสองริวายะห์เนี่ยมันมีความต่างกัน สิ่งที่ทำได้หรือสิ่งที่เราได้รับจากความต่างกันตัวนี้ไม่ใช่การปัดตกคำถามใดคำถามหนึ่งทิ้งไปและอ้างว่าคำถามนั้นมันเป็นคำถาม ที่เป็นเท็จโดยพละการ นะครับแต่สิ่งที่เราได้รับก็คือทั้งสองคำถามล้วนแล้วแต่เป็น คำถามที่มันถูกต้อง และก็คำตอบที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้การยอมรับจากคำ ต่อคำถามทั้งสองคำถามนี้เนี่ย ล้วนแล้วแต่เป็นการยอมรับว่าคำตอบทั้งสองคำตอบนั้น เป็น เรื่องที่ถูกต้อง นะครับแล้วก็เป็นความเชื่อที่ ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย ได้รับคำสั่งให้มาสอนและให้การรับรอง และทั้งคู่ยังเป็นเรื่องที่คนที่จะเป็นผู้ศรัทธาเนี่ย ถ้าเขา เชื่อตามนั้น อย่างถูกต้องจริงเนี่ยเขาถึงจะเป็นผู้ที่ศรัทธาได้นั่นก็คือเชื่อว่าอัลลอฮ์เท่านั้นที่เป็นผู้ที่มีสิทธิ์ในการได้รับการสักการะต่อเพียงผู้เดียวและเชื่อว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นทรงอยู่เหนือทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นไปทั้งคู่เป็นสองความเชื่อที่ถูกต้องที่ สองริวายะห์หรือสองกระแสรายงานที่พูดถึงเรื่องของการตั้งคำถามทดสอบบุคคลว่าเขาเป็นผู้ศรัทธาหรือไม่เนี่ยได้ชี้เอาไว้ นะครับ นี่คือท่าทีที่ถูกต้องต่อข้อมูลนี้ไม่ใช่การพยายามปัดตกทิศทางใดทิศทางหนึ่งของข้อมูลนี้ไปโดยพละการ หรือโดยอ้างว่ามันขัดกับหลักคิดทางสติปัญญาที่คนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งตั้งขึ้นมาหรือขัดกับศัพท์ทางเทคนิคที่คนกลุ่มหนึ่งกลุ่มใด แต่งขึ้นมาเพื่อปั่นความคิด แล้วก็ปั่นความเชื่อของผู้คนให้มันผิดรูปผิดร่างนะครับ เพราะหน้าท่าทีที่ถูกต้องก็คือการยอมรับว่าทั้งสองประเด็นนี้คือความเชื่อที่ถูกต้องที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนำมาสอน ที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้การรับรองและที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมใช้ในการทดสอบดูว่าใคร ที่เป็นบุคคลที่ศรัทธาต่อท่านศรัทธาต่ออัลลอฮ์ผู้ทรงแต่งตั้งท่านให้มาทำหน้าที่ในฐานะผู้เผยแพร่ข้อมูลจากพระองค์ นะครับศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็หวังว่า จะเป็นสิ่งที่ฟังไปจะเป็น ข้อมูลที่เป็นประโยชน์สำหรับผู้พูดและก็ผู้รับฟังทุกท่านด้วยนะครับซุบฮานะกัลลอฮุมะวะบิฮัมดิกะอัชฮะดุอันลาอิลาฮะอิลลัอันตะ อัสตัฆฟิรุกะวะอะตูบุอิลัยกะวะศ็อลลัลลอฮุอะลามุฮัมมัดอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์